คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนลงวดที่แล้วให้ แปดหก ตามต่อ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขเจ้าแม่ให้มาแล้วครับท่านผู้ชมครับเราไปดูกันครับว่างวดนี้จะให้เลขอะไรกันบ้างนะครับจุดธูปขอโชคจากเจ้าแม่ครับท่านผู้ชม ล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่าโอมศรีคเนศได้โพสต์ภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่ามาแล้วครับตามต่อเลย หนึ่ง สิงหาหกสาม ใครได้ทำบุญให้ด้วยครับบอกว่าตามต่อเลยงวดหนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จะถึงนี้นะครับมาแล้วเราไปดูกันครับ ว่าจุดธูปขอโชคจากเจ้าแม่จะให้เลขอะไรมากันนะครับแป๊บนะครับนี่ครับเห็นกันชัดๆนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมเอ่ยครับเดี๋ยวแอดให้ชมกันชัดๆนะครับ นี่ครับ จุดธูปให้โชคครับ เห็นกันแล้วนะครับเห็นกันแล้วนะครับเดี๋ยวแอดครอบไปใกล้ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่าเจ้าของ เฟซบุ๊ก จะเห็นเป็นเลขอะไรท่านผู้ชมก็ลองส่องดูนะครับนี่ครับมากันแล้วครับ มากันชัดๆเลยนะครับอ้าวชัดไหมครับเมื่อโพสต์ดังกล่าวได้เผยแพร่ออกไปก็มี ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นบอกว่าสาธุสาธุขอบคุณค่ะและอีกท่านหนึ่งบอกว่าเจ้าของโพสต์ เน้นสองหนึ่งสองสี่ นี่ครับจุดธูปขอโชคจากเจ้าแม่แอดเห็นเป็นเลขสี่เลขสองเลขหนึ่งครับท่านผู้ชมครับเลขสี่เลขสองเลขหนึ่งนะครับที่ข้างบนนะครับตรงนี้นะครับเป็นเลขสี่นะครับเป็นเลขสี่ลงมาเป็นเลขสองข้างล่างนี่เป็นเลขหนึ่งนะครับครอบมาภาพอาจจะเบอร์เบอร์นิดหนึ่งนะครับ สรุปแล้วก็จะมีเลขอยู่สามตัวครับสี่ สอง หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแยกชุดออกมาก็จะได้เป็นสี่ สอง สี่ หนึ่งได้นะครับ สี่ สอง สี่ หนึ่งครับท่านผู้ชมครับแล้วก็จะเป็นสอง หนึ่ง สอง สี่ได้ครับ สอง สี่ สอง หนึ่งได้ครับท่านผู้ชมครับสอง หนึ่ง สอง สี่ได้นะครับกลับหน้ากลับหลังกันเลยครับถ้าเป็นชุดเด่นๆก็สี่ สอง หนึ่งครับชุดนี้นะครับสี่ สอง หนึ่ง หกประตูได้ยังเลยนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับคุณโอมศรีคเนศก็ให้โชคให้ชัยเจ้าแม่ก็มาให้โชคให้ชัยกับเราแล้วนะครับงั้นก็ขอขอบคุณที่มาจาก เฟซบุ๊ก คุณโอมศรีคเนศ มากๆนะครับที่ให้เลขสวยๆเลขเด็ดมาฝากท่านผู้ชมครับแล้วก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวท้ายนี้แอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมก็ขอให้ท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัย ไปกับเลขเจ้าแม่ให้โชคอีกแล้วครับสี่ สอง หนึ่งทุกๆคนทุกๆท่าน รักทุกท่านครับขอบคุณครับ